ตอนที่ ห้าสิบห้า ก่อนการคัดเลือก ณ ลานกว้างยามใกล้เที่ยงของเมืองแสงอรุณ ในตอนนี้ฝูงชนเริ่มคลาคอล่ำเนืองแน่นไปทั่วบริเวณลานกว้าง เนื่องจากผู้คนภายในเมืองต่างทราบดีว่าวันนี้จะมีการทดสอบเพื่อเข้าร่วมสำนักจันกระจ่าง ซึ่งเป็นสำนักที่มีเมืองภายใต้การดูแลนับหลายสิบเมือง และเมืองแสงอรุณก็นับเป็นหนึ่งในเมืองเหล่านั้น บริเวณตรงกลางลานกว้างมีพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ดูเหมือนลานประลองอยู่สองลาน ซึ่งถูกห้อมล้อมไปด้วยที่นั่งจำนวนมาก เพื่อให้ชาวเมืองสามารถเข้าร่วมรับชมและเป็นสักขีพยาน แต่ลานประลองที่ดูน่าจะใช้สำหรับต่อสู้ลานหนึ่ง กลับปรากฏเสาหินขึ้นมามีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสองศอก หนึ่งเมตร สูงขึ้นไปถึงสิบแปดศอก เก้าเมตร ตั้งอยู่บนฐานที่มีลักษณะคล้ายลูกบาศก์มีความสูงและความกว้างด้านละสี่ศอก สองเมตร ที่ทำมาจากหินเช่นกันซึ่งแท่นหินดังกล่าวได้ถูกตั้งอยู่ตรงกลางลานประลองทำให้ดูแปลกตาเป็นอย่างมากส่วนอีกลานนั้นก็แลดูเหมือนลานประลองธรรมดาทั่วไป ในส่วนทางทิศเหนือของเวทีปรากฏเป็นที่นั่งแลดูแตกต่างจากบริเวณอื่น เพราะเป็นที่นั่งสำหรับผู้นำตระกูลที่อยู่ภายในเมืองแสงอรุณและที่นั่งตรงกลางที่เด่นสะดุดตาเป็นที่นั่งของผู้อาวุโสฝ่ายนอกที่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของสำนักจันกระจ่างเพื่อคัดเลือกผู้ที่เข้ารับการทดสอบ ตอนนี้ผู้นำตระกูลทั้งสามได้นั่งรออยู่ในที่ของตนเป็นที่เรียบร้อย แต่กลับมีบางสิ่งที่ทำให้ผู้นำตระกูลอันดับสามชิวเหวินจางประหลาดใจเป็นอย่างมากจึงหันไปยังผู้นำตระกูลเฟยพร้อมกล่าวถามออกมา ผู้นำตระกูลเฟยเหตุใดการคัดเลือกในครั้งนี้ถึงกับทำให้ท่านต้องออกมารับชมด้วยตนเองได้กันเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ตระกูลเฟยมาตั้งถิ่นฐานยังเมืองแสงอรุณมันมิเคยเห็นผู้นำตระกูลเฟยผู้นี้โผล่มาชมการคัดเลือกแม้เพียงครั้งผู้นำตระกูลหลี่เองได้หันหน้าไปยังเฟยหลงราวกับต้องการทราบคำตอบเช่นกันเพราะมันก็สงสัยไม่น้อยไปกว่าผู้นำตระกูลชิว เมื่อเฟยหลงเห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยของผู้นำตระกูลทั้งสองจึงยิ้มบางขึ้นมาพร้อมกล่าวตอบ ข้าเพียงแค่มาชมดูบุตรชายของข้าที่จะเข้าร่วมการทดสอบเฟยหลงกล่าวออกมาอย่างราบเรียบแต่สามารถสัมผัสได้ถึงความภูมิใจไม่น้อยในน้ำเสียง ผู้นำทั้งสองที่ได้ยินคำตอบเช่นนั้นกลับมาใบหน้าจึงเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นปั้นยากคล้ายสิ่งที่พวกมันได้รับฟังเมื่อครู่เป็นเพียงมุกตลกของผู้นำตระกูลเฟยแต่น้ำเสียงที่ดูเหมือนภาคภูมิใจขณะที่เอ่ยออกมานั้นทำให้พวกมันไม่กล้าที่จะหัวเราะออกมาผู้นำตระกูลชิวจึงกล่าวถามออกไปอีกครั้งเพื่อความมั่นใจว่าตัวมันนั้นมิได้ฟังผิดไป ถ้าท่านหมายถึงนายน้อยจูเยเว่บุตรชายของท่านเช่นนั้นหรือหลังจากที่เฟยหลงได้ยินคำถามใบหน้าที่แลดูราบเรียบกลับกลายเป็นมืดครึ้มขึ้นมา ท่านคิดว่าข้าเฟยหลงมีบุตรชายกี่คนกันสามารถสัมผัสได้ถึงความไม่พอใจในน้ำเสียงเพราะใครๆต่างทราบกันดีว่าตัวมันมีบุตรชายเพียงแค่คนเดียวแต่ผู้นำตระกูลชิวกลับกล้าถามเช่นนั้นออกมาหรือว่ามันต้องการเจ็บตัวหรืออย่างไรมิใช่เช่นนั้นข้าเพียงกลัวว่าตนเองอาจฟังผิดจึงกล่าวถามท่านอีกครั้งเพื่อความแน่ใจถ้าท่านอย่าได้คิดมากเกินไปชิวเหวินจางรีบแก้ตัวพลวันเพราะมันไม่กล้าที่จะสร้างความไม่พอใจให้กับเฟยหลงผู้นี้ เมื่อหลี่หุ้ยเหอเห็นภาพดังกล่าวจึงลอบถอนหายใจออกมาเพราะหากเมื่อครู่มันเป็นผู้กล่าวถามคงเป็นมันที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเสียเอง ถึงแม้ผู้นำตระกูลชิวจะไม่ได้แสดงออกมาแต่ภายในใจกลับไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงคิดอยู่ภายในด้วยความโมโห รอจนเริ่มการทดสอบก่อนเถอะเมื่อท่านได้เห็นความสามารถของบุตรชายข้าที่แตกต่างจากบุตรชายท่านราวกับสวรรค์และปรโลกถึงแม้ตัวมันจะไม่สามารถเอาชนะเฟยหลงผู้นี้ได้โดยตรงแต่อย่างน้อยเมื่อเทียบระหว่างบุตรชายของผู้นำตระกูลเฟยกับบุตรชายตนแล้วก็ราวกับไม่มีค่าอันใดให้ต้องกล่าวถึง ตอนนี้ที่นั่งบริเวณรอบลานทดสอบต่างเต็มไปด้วยผู้คนภายในเมืองที่ได้มานั่งจับจองกันจนแน่นขนาดนั้นเป็นเพราะว่าสำนักจันกระจ่างจะคัดเลือกศิษย์เข้าสำนักแค่เพียงทุกๆสามปีและด้วยการคัดเลือกที่เข้มงวดทำให้จำกัดไว้เพียงสามคนในแต่ละเมืองนั่นเป็นเพราะเมื่อรวมกับหลายสิบเมืองที่อยู่ภายใต้การดูแลจึงทำให้มีศิษย์ที่ได้เข้าร่วมเกือบหนึ่งร้อยคนในแต่ละครั้ง แต่เมื่อเทียบกับผู้ได้รับการคัดเลือกจากเมืองอื่นๆก็มักจะอยู่ในระดับที่ด้อยกว่านั้นเป็นเพราะเมืองแห่งนี้อยู่ห่างไกล ทำให้ทรัพยากรบ่มเพาะจึงหาได้ยากลำบากตามไปด้วยยกเว้นผู้นำตระกูลต่างๆภายในเมืองที่ยังคงพอมีโอกาสได้รับสมุนไพรล้ำค่าบ้างในบางครั้งจากการติดต่อการค้าระหว่างเมืองใกล้เคียง ทำให้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกมักเป็นคนของตระกูลหลี่และตระกูลชิวแต่ในอดีตที่ผ่านมาผู้ที่ผ่านการคัดเลือกของเมืองแสงอรุณมักเป็นได้เพียงศิษย์สายนอกที่ไม่มีความสำคัญอันใดมากต่อสำนักจันทร์กระจ่างและถึงแม้บางคนจะฝึกฝนจนเป็นศิษย์สายในได้ก็ยังคงเป็นเพียงศิษย์สายในระดับล่างที่อยู่ในระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่ หนึ่งถึงสาม เพียงเท่านั้นและส่วนใหญ่เมื่อออกจากสำนักก็ได้มารับหน้าที่เป็นผู้อาวุโสของตระกูลตนเอง ตอนนี้ฝูงชนที่นั่งรับชมเริ่มที่จะกล่าวสนทนากัน เจ้าคิดว่าจะมีผู้ใดที่สามารถเข้าร่วมสำนักจันทร์กระจ่างได้บ้างในครานี้มันแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าต้องเป็นคุณหนูตระกูลหลี่ที่มีพรสวรรค์อันดับหนึ่งของเมืองแสงอรุณแต่ข้าก็ได้ยินมาเช่นกันว่านายน้อยชิวอี้เหวินที่ตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีและอยู่ในระดับรวมลมปราณขั้นที่เก้าเช่นเดียวกับคุณหนูตระกูลหลี่ได้ออกไปฝึกฝนอยู่ภายนอกถึงครึ่งปีได้กลับมาเพื่อร่วมการทดสอบครั้งนี้ด้วยเช่นกันไม่แน่ว่าอาจมีม้ามืดที่ไม่คาดคิดปรากฏตัวขึ้นมาในการคัดเลือกครั้งนี้ก็เป็นได้ข้าก็หวังเช่นนั้นเพราะชื่อเสียงของเมืองแสงอรุณแห่งนี้จะได้โด่งดังขึ้นมาความเห็นมากมายต่างดังขึ้นมาอย่างไม่หยุดด้วยความรู้สึกอันหลากหลายของผู้คนภายในเมืองแสงอรุณ เวลาผ่านไปเพียงชั่วครู่เสียงที่อยู่รอบๆกลับเงียบสงบลงพร้อมกับร่างร่างหนึ่งที่ดูอายุราว สี่สิบถึงห้าสิบ ปีได้เดินเข้ามาด้วยชุดอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งสามารถเห็นจี้ห้อยลงมาจากที่คาดเอวเป็นรูปลักษณ์ของพระจันทร์ที่โผล่พ้นจากก้อนเมฆ เมื่อผู้นำทั้งสองเห็นร่างที่เดินมาก็เร่งรีบลุกขึ้นไปต้อนรับเพราะผู้ที่กำลังเดินมานั้นเป็นผู้อาวุโสฝ่ายนอกที่ทำหน้าที่ให้การทดสอบจากสำนักจันทร์กระจ่างและเป็นหลี่หุ้ยเหอที่เดินนำหน้าได้กล่าวทักทายออกไปก่อน ยินดีต้อนรับผู้อาวุโสโม่คงต้องรบกวนท่านอีกครั้งฮ่าฮ่าฮ่าผู้นำตระกูลหลี่ไม่ได้พบเจอกันนานดูเหมือนท่านยังคงสบายดีผู้อาวุโสโม่ไห่เห็นผู้ที่มาต้อนรับราวกับตนเป็นบุคคลสำคัญก็รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาเพราะเมื่อมันอยู่ภายในสำนักมันเป็นเพียงผู้อาวุโสฝ่ายนอกที่ไม่ค่อยมีผู้ใดให้ความเคารพสักเท่าใดนัก ตอนที่ห้าสิบหกปรากฏตัวผู้อาวุโสโม่เชิญท่านนั่งก่อนยืนสนทนากันเช่นนี้คงไม่เหมาะสมเท่าใดนักชิวเหวินจังรีบกล่าวแนะนำออกไปพร้อมกับผายมือให้ไปยังที่นั่งที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ นั่นสินะผู้นำตระกูลชิวเช่นนั้นก็นั่งกันก่อนเถอะพร้อมกับพยักหน้าเล็กน้อยเดินไปยังที่นั่งดังกล่าว แต่เมื่อเดินไปถึงยังบริเวณที่นั่งกลับพบเจอร่างของบุคคลที่มันไม่คุ้นเคยนั่งหลับตาอยู่และยังมีทีท่าราวกับไม่สนใจการมาถึงของมันแม้แต่น้อยใบหน้าของผู้อาวุโสโมจึงเริ่มเปลี่ยนไปแต่ยังคงพยายามควบคุมอารมณ์เอาไว้ หลี่หุ้ยเหอที่เห็นถึงเหตุการณ์ดังกล่าวจึงเร่งกล่าวออกไป ผู้ที่นั่งอยู่คือผู้นำตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองแห่งนี้เฟยหอรองอเมื่อเฟยหลงได้ยินคำกล่าวแนะนำตนเองของผู้นำตระกูลหลี่จึงได้ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับหันไปพยักหน้ารับเล็กน้อยให้แก่ผู้อาวุโสโม่แล้วจึงนั่งหลับตาต่อไม่สนใจสิ่งรอบข้างเช่นเดิม หลังจากเห็นท่าทีที่แสดงออกเหมือนผู้อาวุโสภายสำนักที่ได้ปฏิบัติต่อมันใบหน้าของผู้อาวุโสโมจึงเริ่มแดงขึ้นมาด้วยความโมโห ตอนนี้หลี่หุ้ยเหอลอบสบถอยู่ภายในเมื่อเห็นท่าทีของผู้นำตระกูลเฟยจึงได้เร่งกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ ท่านผู้อาวุโสโม่เราควรเริ่มการทดสอบในทันทีเลยดีหรือไม่เพราะหากการทดสอบจบลงข้าขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงต้อนรับท่านสักคราที่หลี่หุ้ยเหอกล่าวออกไปหาใช่ว่ามันเป็นห่วงผู้นำตระกูลเฟยแต่อย่างใดตัวมันก็ต้องการให้เฟยหลงผู้หยิ่งยโสได้พบเจอกับความยากลำบากเช่นกันแต่หากเกิดการปะทะขึ้นมาของทั้งสองแล้วทำให้การคัดเลือกต้องถูกยกเลิกแล้วล่ะก็มันคงไม่สามารถรับเรื่องดังกล่าวได้เพราะเท่ากับเป็นการสูญเสียโอกาสที่บุตรสาวตนจะได้เข้าร่วมสำนัก เมื่อเห็นผู้นำตระกูลหลี่ได้กล่าวออกมาถึงเพียงนั้นผู้อาวุโสโมจึงระงับอารมณ์ลงไปพร้อมกับหันไปกล่าวกับหลี่หุ้ยเหอ ดี ในเมื่อผู้นำหลี่กล่าวถึงขั้นนี้ข้าคงต้องรบกวนท่านสักครั้ง หลี่หุยเหอลอบถอนหายใจยาวออกมา ที่เรื่องไม่บานปลายไปมากกว่านี้ หลังจากที่ตัดสินใจได้ผู้อาวุโสโมจึงเดินไปเบื้องหน้าที่นั่งของตนเอง พร้อมกล่าวออกมาเสียงดังไปทั่วบริเวณลานทดสอบ ผู้ที่มีระดับพลังรวมลมปราณขั้นที่เจ็ดขึ้นไปและอายุไม่เกินสิบแปดปีให้ออกมายังลานทดสอบพรสวรรค์เบื้องหน้า สิ้นเสียงดังกล่าวร่างของผู้เยาว์ที่อยู่ท่ามกลางฝูงชน ต่างเริ่มที่จะทยอยเดินออกมาซึ่งเมื่อมองดูแล้วมีทั้งสิ้นเจ็ดคนที่ได้เดินขึ้นมายังลานทดสอบซึ่งมีแท่นหินตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง ท่ามกลางผู้เยาว์ทั้งเจ็ดคนได้ปรากฏร่างอันงดงามของหลี่ฟางซิ่นอยู่ด้วยเช่นกันแต่ตัวนางที่ปกติไม่ค่อยสนใจสิ่งต่างๆรอบกายกลับเริ่มหันมองไปรอบๆคล้ายมองหาใครบางคนผ่านไปเพียงชั่วครู่นางได้พึมพำขึ้นมาด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง เขากลับไม่เข้าร่วมพร้อมส่ายศีรษะเบาๆแต่เพียงครู่ต่อมากลับมีเสียงเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังของนาง แม่นางหลี่ท่านกำลังมองหาใครอยู่เช่นนั้นหรือเมื่อหลี่ฟางซิ่นหันไปมองตามเสียงนั้นจึงพบเจอกับร่างที่ดูสูงใหญ่ที่ดูแข็งแกร่งและบึกบึน ข้าเพียงชมดูบริเวณรอบๆเท่านั้นพร้อมกับใบหน้าที่เริ่มกลับมาสงบนิ่งอีกครั้งเพราะบุรุษที่กล่าวสนทนากับนางผู้นี้เป็นบุตรชายของผู้นำตระกูลชิวซึ่งมักจะเข้ามาพูดคุยกับนางทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เมื่อเห็นท่าทีไม่ใส่ใจของสตรีเบื้องหน้าชิวอี้เหวินจึงได้กล่าวออกมาอีกครั้ง ข้าได้ยินมาว่าช่วงที่ข้าฝึกฝนอย่างหนักอยู่ภายนอกนายน้อยสารเลวผู้นั้นกลับบีบบังคับให้เจ้าถึงขั้นต้องหลบหนีจากตระกูลไปหากข้าทราบเรื่องก่อนหน้าคงเร่งกลับมาเพื่อทำให้มันไม่กล้าสร้างปัญหาใดๆให้แก่เจ้าขณะที่นายน้อยตระกูลชิวกำลังกล่าววาจาโอ้อวดอยู่นั้นเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นมาจากบริเวณด้านนอกลานทดสอบ นายน้อยดูเหมือนการทดสอบยังคงไม่เริ่มนะขอรับเป็นเสียงของเฟยซิ่วที่ร้องกล่าวขึ้นมาเมื่อหลี่ฟางซิ่นได้ยินเสียงอันคุ้นเคยของข้ารับใช้ผู้นั้นจึงหันไปตามทิศทางของเสียงที่ได้ยินจึงได้พบกับร่างของจูเยเว่ที่กำลังเดินอยู่เบื้องหลังข้ารับใช้อย่างไม่เร่งรีบร่างดังกล่าวเริ่มหยุดยืนอยู่บริเวณที่นั่งคนดูพร้อมกับสำรวจบริเวณรอบๆลานกว้างแห่งนี้ รู้สึกว่าผู้เยาว์ที่เข้าร่วมการทดสอบต้องขึ้นไปยังลานที่มีแท่นหินประหลาดนั่นเมื่อจูเยเว่เข้าใจสถานการณ์ดีแล้วจึงได้เริ่มที่จะเดินขึ้นไปยังลานทดสอบที่รุ่นเยาว์ทั้งเจ็ดคนนั้นยืนอยู่ ผู้คนภายในเมืองแสงอรุณที่ในงออยู่บริเวณรอบๆเมื่อได้เห็นภาพดังกล่าวต่างรู้สึกงุนงงไปตามๆกันจากเสียงที่เงียบเชียบเมื่อครู่กลับเริ่มที่จะดังขึ้นมาอีกครั้งณนายน้อยจูเยเว่ผู้นั้นคิดจะทำอะไรทำไมถึงทำท่าทีเสมือนว่าต้องการเดินขึ้นไปบนลานทดสอบเช่นนั้นกันน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตกตะลึงและความสงสัยดังขึ้นท่ามกลางฝูงชน เมื่อได้ยินในสิ่งที่คนผู้นั้นเอ่ยขึ้นมาได้มีเสียงคาดเดาการกระทำของนายน้อยผู้นี้ตามมาในทันที หรือว่าเขาต้องการที่จะเข้าร่วมการทดสอบด้วยเมื่อผู้คนที่ได้ยินคำกล่าวเริ่มหันไปมองยังผู้ที่เอ่ยคาดเดาเมื่อครู่ คนที่ไร้วรยุทธ์เช่นเขาจะไปทดสอบสิ่งใดกันหรือต้องการให้เมืองแสงอรุณแห่งนี้ต้องอับอายขายหน้าต่อหน้าผู้อาวุโสจากสำนักจันทร์กระจ่างเนื่องจากผู้คนต่างทราบกันดีว่านายน้อยผู้นี้ไร้ซึ่งวรยุทธ์จึงไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมาปรากฏกายในช่วงที่มีการทดสอบเพราะเมื่อมองไปยังเหล่าอัจฉริยะย่อมทำให้ตัวเองที่ไร้พรสวรรค์ต้องเจ็บปวดใจมิใช่หรือแต่ดูเหมือนเหตุผลดังกล่าวจะใช้ไม่ได้กับนายน้อยจูเยเว่ผู้มีใบหน้าที่หนายิ่งผู้นี้ เสียงที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและดูถูกดังขึ้นมาแม้จะไม่ได้กล่าวเสียงดังมากเพราะผู้นำตระกูลเฟยบิดาของนายน้อยจูเยเว่นั่งอยู่ไม่ไกลนักแต่แน่นอนว่าสำหรับผู้ที่มีพลังเหนือขั้นรวมลมปราณขึ้นไปกลับได้ยินชัดเป็นอย่างดี ส่วนเฟยซิ่วที่ได้รับรู้ถึงคำดูถูกจากฝูงชนจึงเริ่มรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาและเตรียมที่จะโต้เถียงกลับไปแต่จูเยเว่กลับยกมือข้างหนึ่งปรามเอาไว้ไม่ให้เอ่ยสิ่งใดออกมา นายน้อยจูเยเว่สารเลวไร้วรยุทธ์ผู้อาวุโสโม่อดที่จะประหลาดใจไม่ได้เมื่อได้ยินในสิ่งที่ชาวเมืองกล่าวสนทนากันถึงผู้เยาว์ที่เพิ่งเดินทางมาถึง เมื่อหลี่หุยเหอเห็นถึงท่าทีของผู้อาวุโสโม่จึงรีบกล่าวออกไป นั่นคือบุตรชายคนเดียวของผู้นำตระกูลเฟยเฟยจูเยเวความจริงแล้วหากหลี่หุ้ยเหอไม่ทราบมาจากปากของผู้นำตระกูลเฟยเมื่อครู่ คงรู้สึกตกตะลึงกับภาพที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าเช่นกัน หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นผู้อาวุโสโม่จึงแสยะยิ้มขึ้นมาคล้ายดูถูกดูแคลนและหาได้คิดที่จะห้ามปรามนายน้อยผู้นั้นแต่อย่างใดเพราะหากมันต้องการทำให้ตระกูลตนเองต้องอับอายแล้วตัวมันจะห้ามไปเพื่อสิ่งใดกันส่วนเฟยหลงยังคำนั่งหลับตาไม่สนใจสิ่งใดเช่นเคยเพราะมีเพียงความอัจฉริยะที่จะเผยออกมาในการทดสอบครั้งนี้ที่จะปิดปากผู้คนภายในเมืองแสงอรุณให้มิกล้ากล่าววาจาสุนัขต่อบุตรชายของมันได้อีกตอนที่ห้าสิบเจ็ดแท่นสื่อสวรรค์จูเยเวหาได้สนใจในสิ่งที่ผู้คนกล่าวสนทนาแต่อย่างใดพร้อมทั้งเดินขึ้นไปยังลานทดสอบโดยไร้ซึ่งความกังวลเมื่อเดินมาใกล้บริเวณกลุ่มของรุ่นเยาว์จึงสัมผัสได้ถึงใบหน้าของสตรีที่คุ้นเคยกำลังจ้องมองมาจูเยเวจึงยิ้มขึ้นเล็กน้อยพร้อมมองกลับไปยังหลี่ฟางซิ่น เมื่อนางได้เห็นรอยยิ้มอันคุ้นเคยที่เหมือนกับช่วงเวลาที่นางได้เดินทางร่วมกับเขาความรู้สึกมีความสุขเริ่มผุดขึ้นมาจากภายในจิตใจอีกครั้งนางจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนกลับไปโดยไม่ทันรู้ตัวแต่เป็นเพียงเวลาสั้นๆก่อนเสียงหัวใจที่เต้นแรงจะปลุกให้นางรู้สึกตัวว่าได้แสดงท่าทางไม่เหมาะสมต่อหน้าผู้คนมากมายจึงเบือนหน้าหนีจูเยว่าออกไปเพื่อสงบจิตใจ ตอนนี้เหล่าฝูงชนได้มุ่งความสนใจไปที่จูเยเวพร้อมทั้งกล่าวสนทนากันด้วยความรู้สึกประหลาดใจในเรื่องดังกล่าวจึงไม่มีใครทันสังเกตเห็นปฏิกิริยาของหลี่ฟางซิ่นเมื่อครู่ เมื่อชิวอี้เหวินได้เห็นนายน้อยจูเยเวจ้องมองมายังร่างของสตรีที่ตนชอบพอด้วยรอยยิ้มคล้ายสนิทสนมมันจึงได้กล่าวออกไปด้วยความไม่พอใจทันที เถอะไม่คิดว่าคนไร้ค่าเช่นเจ้าจะกล้าขึ้นมายังลานทดสอบแห่งนี้ไม่รู้หรืออย่างไรว่ามันทำให้การทดสอบเข้าสำนักจันทร์กระจ่างที่มีเกียรติต้องมัวหมองน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเหยียดหยามดังขึ้นทำให้ผู้คนโดยรอบได้ยินในสิ่งที่นายน้อยชิวอี้เหวินกล่าวออกมา แม้ฝูงชนที่ชมอยู่จะรู้สึกเห็นด้วยกับคำกล่าวเหล่านั้นแต่บิดาของชิวอี้เหวินที่นั่งอยู่ไม่ห่างจากเฟยหลงกลับเริ่มมีเม็ดเหงื่อผุดซึมขึ้นมาทั่วร่างพร้อมกับค่อยๆหันเหลือบมองไปยังผู้นำตระกูลเฟยซึ่งพบว่ายังคงนั่งหลับตาอยู่เช่นเดิมหาได้สนใจเรื่องราวเบื้องหน้าแต่อย่างใดผู้นำตระกูลชิวจึงลอบถอนหายใจออกมาเพราะดูเหมือนว่าตัวของเฟยหลงจะไม่ติดใจเอาความกับการมีปากเสียงของผู้เยาว์ทั้งสอง จูเยเวที่ยังคงชะงักไปชั่วขณะจากรอยยิ้มของหลี่ฟางซิ่นแต่ชั่วอึดใจต่อมากลับรู้สึกประหลาดใจเมื่อนางเบือนหน้าหนีก่อนที่ตนจะได้กล่าวทักทายแต่เมื่อคิดสักเล็กน้อยก็พอคาดเดาได้ว่าอาจเป็นเพราะมีผู้คนมากมายอยู่รอบๆหากทำตัวสนิทสนมมากเกินไปอาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดเมื่อคิดได้ดังนั้นจูเยเวจึงไม่คิดกล่าวคำใดออกไป แต่ขณะที่จูเยเวกำลังครุ่นคิดกับตนเองกลับได้ยินเสียงที่กล่าวต่อว่าตนดังขึ้นจากบุรุษร่างกำยำผู้หนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังของหลี่ฟางซิ่นเขาจึงมองไปยังบุรุษผู้นั้นด้วยความแปลกใจแต่เป็นเวลาไม่นานนักก่อนที่สายตาจูเยเวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นรู้สึกเห็นอกเห็นใจพร้อมทั้งส่ายศีรษะไปมา นั้นเป็นเพราะจูเยเวเข้าใจว่าชายผู้นี้คงเป็นหนึ่งในบุคคลที่เจ็บแค้นตนเองจากการไปแย่งสตรีอันเป็นที่รักหรือจิตวิญญาณในอดีตได้กระทำบางอย่างที่เลวร้ายกับเขาลงไปถึงได้กล่าวออกมาเช่นนั้น จะเจ้าชิวอี้เหวินถึงกับกล่าวอะไรไม่ออกเพราะเห็นท่าทีที่ไม่สนใจในวาจาเหยียดหยามที่มันได้กล่าวออกไปอีกทั้งยังใช้สายตาที่ดูคล้ายเวทนาสงสารมองมายังมันอีกด้วยมันอะไรกันหรือมันจะปัญญาอ่อนจนไม่สามารถเข้าใจได้ว่าสิ่งที่ข้าได้กล่าวออกไปคือวาจาดูถูกชิวอี้เหวินรู้สึกอึดอัดขึ้นมาอยู่ภายในและเตรียมที่จะกล่าวบางสิ่งกลับมีเสียงดังขึ้นมาขัดจังหวะ เอาละได้เวลาเริ่มการทดสอบเข้าสำนักจันทร์กระจ่างได้ผู้อาวุโสโม่ที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและทราบถึงความหน้าด้านหน้าทนของรุ่นเยาว์ตระกูลเฟยผู้นี้ที่แม้แต่โดนฝูงชนโดยรอบต่อว่าหรือถูกผู้อื่นเหยียดหยามก็หาได้แสดงความรู้สึกโมโหหรือโกรธแค้นขึ้นมาแต่อย่างใดทำให้ไม่อยากชมดูเรื่องราวน่าเบื่อเช่นนี้ต่อจึงได้ประกาศเริ่มการทดสอบในทันที การทดสอบแบ่งเป็นสองรอบเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาคือทดสอบแท่นสื่อสวรรค์และทดสอบประลองยุทธเพื่อคัดให้เหลือเพียงสามคนเท่านั้นอย่างที่รู้กันว่าแท่นสื่อสวรรค์เป็นการประเมินพรสวรรค์ของผู้ฝึกฝนลมปราณเมื่อเปิดใช้งานและมีผู้ถ่ายทอดพลังลมปราณลงไปมันจะผสานเข้ากับค่ายกลที่อยู่ภายใน และเชื่อมต่อกับพลังงานฟ้าดินโดยรอบทำให้ทราบได้ถึงอายุและพรสวรรค์ของคนผู้นั้นอย่างแม่นยำ เมื่อกล่าวเสร็จผู้อาวุโสโม่ได้เริ่มเปิดการทำงานของแท่นสื่อสวรรค์โดยการหยิบของบางอย่างที่คล้ายกับม้วนตำราขึ้นมาพร้อมกับจ่ายพลังปราณลงไปปรากฏเป็นอักขระค่ายกลขึ้นมารอบๆแท่นหินเบื้องหน้าทำให้แท่นหินที่ดูไม่ต่างจากก้อนหินทั่วไปเมื่อครู่กลับสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ดูลึกลับและแปลกประหลาด หลังจากเห็นภาพที่เกิดขึ้นจูเยเว่จึงได้กล่าวพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กน้อย สิ่งที่เรียกว่าค่ายกลนั้นช่างน่าสนใจยิ่งนักก็แค่เพียงค่ายกลขยะขยะมันมีอะไรให้น่าสนใจกันและนั่นมันอะไรกันถึงกับต้องใช้ม้วนบันทึกค่ายกลเพื่อเปิดใช้งานเพียงแค่ค่ายกลระดับนี้เมื่อเห็นท่าทีตื่นเต้นของบุรุษผู้นี้ยามเห็นค่ายกลที่เหมือนกับของเด็กเล่นสำหรับนางจึงทำให้ลี่อินที่อยู่ภายในดวงจิตของจูเยเวส่งเสียงดูถูกออกมา เพียงแค่ขยะจูเยเวรู้สึกประหลาดใจขึ้นมาเพราะค่ายกลที่ดูลึกลับกลับเป็นได้แค่ขยะในสายตาของนาง มันเป็นเพียงค่ายกลพื้นฐานที่ใช้เชื่อมต่อกับเจตจำนงของสวรรค์ภายในโลกใบนี้ทำได้เพียงตรวจสอบอายุและพรสวรรค์เท่านั้นและเพียงเพื่อเปิดใช้งานค่ายกลระดับนี้กลับต้องใช้ม้วนบันทึกค่ายกลไม่เรียกว่าขยะแล้วจะเรียกว่าอย่างไรกันสามารถสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเพราะลี่อินได้พบเจอกับเรื่องที่บุรุษผู้นี้ไม่สามารถเทียบเคียงกับตัวนางได้ถึงลี่อินจะไม่อยากยอมรับแต่พรสวรรค์ด้านการต่อสู้ของบุรุษผู้นี้นับว่าเหนือกว่านางจริงๆและยังความสามารถในด้านการรักษาที่ตัวนางรู้สึกด้อยค่าทุกครั้งเมื่อนึกถึงมัน เจ้ามีความรู้ในสิ่งที่เรียกว่าค่ายกลด้วยจูเยเว่ถามในสิ่งที่ตนสงสัยออกไปทันที ความรู้ในค่ายกลเจ้าถามข้าที่เป็นผู้ใช้ค่ายกลระดับสวรรค์เช่นนี้ต้องการดูถูกข้าหรืออย่างไรกันน้ำเสียงของลี่อินเริ่มเย็นขึ้นข้าหาได้หมายความเช่นนั้นไม่ทันที่จูเยเว่จะกล่าวอธิบายเสียงของผู้อาวุโสโม่ได้ดังขึ้นอีกครั้ง ผู้ใดต้องการทดสอบก่อนให้ก้าวออกมาแล้วถ่ายทอดลมปราณเข้าไปภายใน รุ่นเยาว์ผู้หนึ่งที่อยู่บริเวณหน้าสุดจึงเดินไปยังแท่นหินดังกล่าวด้วยความตื่นเต้นเพราะนี้เป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวที่ตัวมันจะได้เข้าร่วมสำนักเมื่อเดินไปถึงจึงวางมือลงไปยังฐานของแท่นสื่อสวรรค์พร้อมกับถ่ายทอดพลังลมปราณเข้าไป เพียงชั่วครู่อายุและระดับพลังของรุ่นเยาว์ผู้นั้นได้ปรากฏขึ้นบนแท่นหินเบื้องหน้าอายุสิบเจ็ดปีรวมลมปราณขั้นที่แปดมันเป็นรุ่นเยาว์ในตระกูลหลี่ผู้หนึ่งที่ได้เข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้ ซึ่งหากไม่นับจูเยเวหลี่ฟังซินและชิวอี้เหวินแล้วอีกห้าคนที่เหลือมาจากตระกูลหลี่สามคนและตระกูลชิวอีกสองคนส่วนตระกูลเฟยแม้จะเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองแต่อำนาจทั้งหมดก็มาจากตัวของเฟยหลงเพียงผู้เดียว ตอนที่ห้าสิบแปดผู้มีพรสวรรค์เมื่ออายุและระดับพลังได้ปรากฏขึ้นมาแต่ผู้เยาว์ตระกูลหลี่กลับยังคงไม่หยุดปลดปล่อยพลังลมปราณเข้าไปจนเม็ดเหงื่อไหลซึมออกมาทั่วร่างใบหน้าเริ่มซีดลงหลังจากที่ได้เห็นภาพดังกล่าวจูเยเว่จึงได้พึมพำออกมาด้วยความสงสัย เหตุใดจึงยังไม่หยุดจ่ายพลังลมปราณเข้าไปหือก็แค่การดิ้นรนและไม่ยอมรับความจริงในความไร้พรสวรรค์ของตนเสียงลี่อินดังขึ้นอีกครั้งอย่างเย็นชาคล้ายเข้าใจในเหตุการณ์เบื้องหน้าเป็นอย่างดี แม้จะได้ยินในสิ่งที่ลี่อินกล่าวแต่ยังคงไม่สามารถทำให้จูเยเว่เข้าใจถึงสถานการณ์ตรงหน้าได้ เสียงของผู้อาวุโสโม่ดังขึ้นมาอีกครั้งเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไป ไร้พรสวรรค์ไปรอเพื่อเข้ารับการทดสอบรอบที่สองสิ้นเสียงของผู้อาวุโสโม่ใบหน้าของผู้เยาว์ตระกูลหลี่ก็เศร้าสลดลงแล้วจึงเดินออกมาจากแท่นหิน เหตุการณ์เช่นนี้ยังคงเกิดขึ้นกับผู้เข้าทดสอบอีกสองคนต่อมาจนมาถึงผู้เข้าร่วมการทดสอบคนที่สี่ซึ่งเป็นคนสุดท้ายจากตระกูลหลี่โดยไม่รวมหลี่ฟางซิ่น เมื่ออายุและระดับพลังได้ปรากฏขึ้นมาบนแท่นหินรุ่นเยาว์ผู้นี้มีอายุสิบหกปีระดับรวมลมปราณขั้นที่แปดแต่เพียงครู่ต่อมาเสมือนพลังฟ้าดินได้ตอบรับ แท่นสื่อสวรรค์เริ่มที่จะเปล่งแสงสีขาวสว่างเจิดจ้าขึ้นมาพร้อมกับอายุและระดับพลังลมปราณที่อยู่บนแท่นหินเริ่มหายไปกลับถูกแทนที่ด้วยอักษรที่ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งซึ่งเขียนว่าพรสวรรค์ระดับหนึ่งผู้มีพรสวรรค์ระดับระดับหนึ่งเสียงของผู้อาวุโสโม่ที่กล่าวออกมายังคงนิ่งเรียบไร้ความรู้สึกเช่นเดิม แตกต่างกับผู้นำตระกูลหลี่ที่อมยิ้มขึ้นมาเล็กน้อยเพราะมันหมายความว่าบุคคลผู้นี้มีโอกาสไปถึงระดับเชื่อมโยงชีพจรได้อย่างแน่นอนหากเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่าตระกูลหลี่ในภายภาคหน้าย่อมมีความแข็งแกร่งที่มากขึ้น ผู้คนโดยรอบต่างส่งเสียงขึ้นมาด้วยความชื่นชมกับผู้มีพรสวรรค์ที่ได้กำเนิดภายในเมืองแสงอรุณ เป็นเช่นนี้เองสินะเป็นเสียงของจูเยเว่ที่กล่าวออกมาด้วยความรู้สึกคลายความสงสัย เมื่อลี่อินเห็นถึงท่าทางดังนั้นจึงได้กล่าวเสริมออกไป อย่างที่เจ้าเข้าใจแต่ไม่เพียงเท่านั้นระดับของพรสวรรค์สามารถที่จะบอกได้ถึงความก้าวหน้าในอนาคตของผู้ทดสอบถึงแม้จะมีโอกาสคลาดเคลื่อนอยู่บ้างหากบุคคลผู้นั้นได้พบเจอโชควาสนาในอนาคตแต่ส่วนมากก็มิผิดไปจากที่แท่นหินนั้นประเมินในช่วงที่ลี่อินสนทนากับจูเยว่ยุนั้นผู้เข้าทดสอบของตระกูลชิวอีกคนได้เสร็จสิ้นการทดสอบพอดีซึ่งเป็นผู้ไร้พรสวรรค์เช่นกันทำให้จากการทดสอบห้าคนแรกกลับเป็นผู้มีพรสวรรค์เพียงคนเดียว แม่นางหลี่เจ้าจะขึ้นไปก่อนหรือไม่ชิวอี้เหวินกล่าวถามหลี่ฟางซิ่นออกไปเพราะตอนนี้เหลือเพียงแค่พวกตนสามคน พี่ชิวเชิญท่านก่อนหลี่ฟางซิ่นเพียงกล่าวตอบกลับไปอย่างไร้อารมณ์ใดๆ ห้าห้าห้าได้ข้าจะขึ้นไปก่อนเองให้เจ้าได้เห็นว่าอัจฉริยะกับเศษสวะนั้นแตกต่างกันเช่นไรพร้อมใบหน้าที่เลื่อนมองไปยังร่างของจูเยเว่ด้วยสีหน้าเหยียดหยาม ร่างที่ดูแข็งแกร่งค่อยๆเดินไปยังฐานของแท่นสื่อสวรรค์อย่างมั่นใจและค่อยๆวางมือลงไปอย่างไม่เร่งรีบเสียงของผู้ชมได้เริ่มกล่าวสนทนา เจ้าคิดว่านายน้อยชิวอี้เหวินจะเป็นผู้มีพรสวรรค์ระดับใด ตั้งแต่ข้าอยู่ภายในเมืองแสงอรุณมาได้เข้าร่วมชมการทดสอบมาถึงห้าครั้งไม่เคยเห็นผู้ใดมีพรสวรรค์เกินระดับสองแต่ข้าคิดว่านายน้อยชิวอาจสามารถทำได้ไม่แน่ว่าอาจเป็นผู้มีพรสวรรค์ระดับสองอีกผู้หนึ่งก็เป็นได้เสียงผู้คนต่างคาดเดากันอย่างมากมายส่วนชิวเหวินจางผู้เป็นบิดาได้แต่ภาวนาอยู่ภายในใจ เมื่อพลังลมปราณของชิวอี้เหวินได้เข้าไปยังแท่นหินอายุและระดับพลังเริ่มปรากฏ เสียงตกตะลึงเริ่มดังขึ้นจากฝูงชนรอบลานทดสอบ อายุสิบเจ็ดปีกลับมีพลังถึงเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่หนึ่งแต่ก็เงียบลงไปเพราะแท่นสื่อสวรรค์เริ่มที่จะส่องแสงสว่างทั่วบริเวณอีกครั้งก่อนที่ตัวหนังสือจะปรากฏขึ้นมา พผู้มีพรสวรรค์ระดับสามเสียงจากฝูงชนดังไปทั่วทั้งบริเวณลานทดสอบด้วยน้ำเสียงปิติยินดีที่ได้เป็นสักขีพยานการถือกำเนิดของอัจฉริยะระดับนี้ภายในเมืองแสงอรุณ แม้ชิวอี้เหวินจะส่ายศีรษะด้วยความเสียดายที่ไม่สามารถไปถึงระดับสี่ได้แต่มันได้สลัดอารมณ์นั้นทิ้งไปอย่างรวดเร็วเพราะถึงอย่างไรพรสวรรค์ระดับนี้ก็ไม่เคยปรากฏขึ้นมาภายในเมืองแสงอรุณมาก่อนจึงเริ่มฉีกยิ้มกว้างขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจ ผู้อาวุโสโม่ค่อยๆหันไปยังผู้นำตระกูลชิวพร้อมรอยยิ้ม ดีใจกับท่านผู้นำตระกูลชิวด้วยดูเหมือนว่าอนาคตของตระกูลชิวในภายภาคหน้าจะสดใสอย่างแน่นอนเพราะเมื่อมีพรสวรรค์ถึงระดับสามเช่นนี้หากมีโอกาสอันดีอีกเพียงเล็กน้อยย่อมสามารถเข้าสู่ระดับหลอมกายาได้ไม่ยากหากเป็นเช่นนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้อาวุโสระดับสูงภายในสำนักจันทร์กระจ่าง ห้าห้าห้าขอบคุณสำหรับคำกล่าวชมท่านผู้อาวุโสโม่ชิวเหวินจางหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขเมื่อได้ยินคำกล่าวชม ในอนาคตตระกูลชิวของข้าก็มิต้องเกรงกลัวผู้ใดอีกพร้อมกับแสยะยิ้มขึ้นมาแล้วเหลือบตามองไปยังเฟยหลงที่ยังคงนั่งหลับตาอยู่เช่นเดิม ยินดีกับท่านด้วยผู้นำตระกูลชิวด้วยนับว่าเป็นครั้งแรกของเมืองแสงอรุณที่ได้ให้กำเนิดผู้มีพรสวรรค์ระดับนี้ขึ้นมาหลี่วิเหอได้กล่าวแสดงความยินดีแก่ชิวเหวินจางเพราะคิดว่าบุตรสาวของตนอาจจะยังด้อยกว่าในอนาคตจึงมิอาจปรามาสตระกูลชิวได้อีกต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่าบุตรสาวของท่านคงไม่ด้อยกว่าบุตรชายข้าอย่างแน่นอน ถึงแม้ชิวเหวินจางจะกล่าวเช่นในออกไป แต่ภายในใจมันกลับหาได้คิดเช่นนั้นแม้แต่น้อย ชิวอี้เหวินที่กำลังเดินกลับมายังบริเวณที่หลี่ฟางซิ่นอยู่ พร้อมรอยยิ้มกว้างที่ฉีกแทบถึงใบหู เพราะคิดว่าด้วยความสามารถที่ตนได้แสดงออกย่อมต้องทำให้แม่นางหลี่มองตนดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่หาได้เป็นอย่างที่มันคิดเมื่อหลี่ฟางซิ่นยังคงมีสีหน้าเรียบเฉยทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของชิวอี้เหวินได้หายไป แต่ก็พยายามแย้มยิ้มออกมาอีกครั้งพร้อมกล่าว แม่นางหลี่ถึงตาเจ้าแล้วเจ้าคงทำให้ทุกคนในที่แห่งนี้ตื่นตะลึงได้อย่างแน่นอนนายน้อยชิวกล่าวออกไปเพื่อให้กำลังใจหลี่ฟางซิ่นเพราะคิดว่าตนที่เคยด้อยกว่ากลับก้าวนำหน้าไปอาจสร้างความไม่พอใจให้แก่นาง ขอบคุณพี่ชิว นางกล่าวตอบกลับไปสั้นๆสายตาเหลือบมองไปยังจูเย่เว่เล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มเดินไปยังแท่นสื่อสวรรค์ ตอนนี้หลี่หุ้ยเหอรู้สึกกังวลขึ้นมาไม่น้อยเพราะบุตรสาวของตนตั้งแต่กลับมาได้มีทีท่าที่แปลกไปซึ่งมันคาดเดาว่าอาจเป็นปัญหาจากการฝึกฝนก็เป็นได้ เมื่อหลี่ฟางซิ่นได้เดินไปถึงบริเวณแท่นสื่อสวรรค์จึงค่อยๆวางมือเรียวบางที่ขาวราวกับหิมะของนางลงไปพร้อมกับเริ่มส่งพลังลมปราณเข้าไปภายในแน่นอนว่าเป็นดั่งเช่นทุกคนที่ผ่านมาตัวหนังสือบอกอายุและระดับพลังได้ปรากฏขึ้น ตอนที่ห้าสิบเก้าเดิมพันอายุสิบหกปีระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่สองแม้ตัวหนังสือจะปรากฏขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นแต่เสียงรอบๆกลับเงียบสนิทคล้ายอยู่ภายในสุสานแวอกเป็นเสียงกลืนน้ำลายที่ดังขึ้นมาจากเหล่าฝูงชนทำลายบรรยากาศที่เงียบสงบเมื่อครู่พร้อมกับกล่าวเสียงสั่นออกมา ระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่ ศูนย์จุดสอง เป็นน้ำเสียงที่เรากับไม่อยากเชื่อในภาพที่เห็นเบื้องหน้าเพราะการประลองรุ่นเยาว์ที่ผ่านมาระดับพลังที่คุณหนูตระกูลหลี่ผู้นี้ได้แสดงออกมาเพียงรวมลมปราณขั้นที่เก้าเท่านั้นซึ่งทุกคนภายในเมืองต่างทราบกันดีแต่เพียงไม่กี่เดือนต่อมากลับเข้าสู่ระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่สองแม้แต่หลี่หุ้ยเหอยังคงตกตะลึงแข็งค้างอยู่เช่นกันน้ำเสียงเหน็บแนมจากผู้นำตระกูลชิวที่อยู่ข้างกายจึงดังขึ้นมา ท่านช่างปกปิดได้แนบเนียนยิ่งนักไม่คิดว่าบุตรสาวท่านจะฝึกฝนได้รวดเร็วถึงขั้นนี้ชิวเหวินจังที่รู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะไม่คาดว่าบุตรสาวของผู้นำหลี่จะเหนือกว่าบุตรชายของมันได้ ปกปิดอันใดของเจ้ากันข้าเองก็เพิ่งทราบเมื่อครู่มันเพียงสบถขึ้นมาภายในใจเป็นเพราะเห็นท่าทีที่คล้ายมีบางอย่างในใจของบุตรสาวจึงไม่คิดที่จะกล่าวถามเรื่องการฝึกฝนกับนางเพราะอาจทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือนึกถึงเรื่องราวเลวร้ายที่ผ่านมาแต่มันไม่คาดเลยว่าเพียงหายตัวไปเดือนครึ่งระดับพลังกลับเลื่อนไปถึงสองระดับหากหายไปเป็นปีมิใช่ว่าเมื่อกลับมาจะอยู่ในระดับเชื่อมโยงชีพจรระดับสูงสุดหรอกหรือไม่ทันที่เหล่าฝูงชนจะได้กล่าวความรู้สึกอันใดออกมาแสงสว่างจากแท่นสื่อสวรรค์เริ่มที่จะจางลงพร้อมกับระดับพรสวรรค์ที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า พรสวรรค์ระดับหกตอนนี้ไม่เพียงแค่ฝูงชนจะตกตะลึงกับภาพดังกล่าวแม้แต่ผู้อาวุโสโม่ยังมือไม้สั่นพร้อมในตาที่เบิกโพลงเสมือนไม่เชื่อในภาพที่เห็นเพราะพรสวรรค์ระดับนี้แม้แต่ภายในสำนักจันกระจ่างก็นับว่าเป็นระดับสุดยอดซึ่งในอดีตที่ผ่านมามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นและมักจะถูกสำนักใหญ่ภายในทวีปเชิญเข้าร่วมสำนักเมื่อเห็นดังนั้นผู้อาวุโสโมจึงเร่งหันไปยังหลี่หุ้ยเหอที่ยังคงยืนนิ่งคล้ายคนไร้สติแล้วจึงกล่าวออกไป บุตรสาวของท่านไม่เพียงจะงดงามราวกับนางสวรรค์ยังคงมีพรสวรรค์ระดับไร้ที่ติเช่นนี้ในอนาคตย่อมเป็นดั่งหงส์ที่สยายปีกทะยานไปทั่วทั้งทวีปแห่งนี้อย่างแน่นอนหลี่หุ้ยเหอที่ยังคงไม่ได้สติเมื่อครู่กลับรู้สึกตัวขึ้นมากับคำกล่าวของผู้อาวุโสโม่ที่เรียกได้ว่าประจบสอพลอจนออกนอกหน้าด้วยน้ำเสียงที่อ่อนน้อมราวกับผู้เยาว์กล่าวต่อผู้อาวุโสตัวมันถึงกับพูดไม่ออกกับท่าทีดังกล่าว เป็นไปได้อย่างไรกันเสียงไม่อยากเชื่อของชิวอี้เหวินดังขึ้นมาขณะที่จ้องมองไปยังแท่นสื่อสวรรค์ที่ปรากฏอักษรแต่เมื่อเห็นร่างของสตรีที่งดงามกำลังเดินกลับมามันจึงเก็บอาการลงทันทีพร้อมกล่าวออกไป แม่นางหลี่ระดับพรสวรรค์ของเจ้าเกือบทำให้หัวใจข้าแทบหยุดเต้นตัวข้าที่คิดว่าจะสามารถเหนือกว่าเจ้าได้แต่กลับยังคงไม่สามารถเทียบกับเจ้าได้แม้แต่น้อยเพราะในเมื่อทั้งระดับพลังและพรสวรรค์ของตนล้วนด้อยกว่าจะให้ตัวมันโอ้อวดสิ่งใดออกมาได้อีก แต่เสียงของชิวอี้เหวินคล้ายเป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านตัวนางไปเพราะตอนนี้สายตาของหลี่ฟางซิ่นได้จับจ้องไปยังร่างของนายน้อยจูเยเว่ที่กำลังเดินมาบริเวณที่นางอยู่ทั้งคู่สบตากันเพียงชั่วครู่ก่อนที่จูเยเว่จะเดินผ่านไปเพื่อตรงไปยังแท่นสื่อสวรรค์ที่นางเพิ่งเดินจากมา ชิวอี้เหวินที่เห็นร่างของนายน้อยบัดซบผู้นั้นยังคงเดินตรงไปยังแท่นทดสอบอย่างไม่สนใจสิ่งใด และด้วยอารมณ์หงุดหงิดที่ตนกลับไม่เป็นอันดับหนึ่งในการทดสอบจึงส่งเสียงเรียกไปยังจูเยเว่ นายน้อยจูเยเว่เจ้ายังคงไม่เปลี่ยนใจที่จะออกไปทดสอบยังแท่นสื่อสวรรค์หรืออย่างไร แม่นางหลี่ได้แสดงพรสวรรค์อันไร้ที่ติให้ผู้คนในเมืองแสงอรุณเป็นที่ประจักษ์แต่เจ้าที่ไร้วรยุทธ์กลับต้องการที่จะออกไปหรือเจ้าจะออกไปแสดงตลกเพื่อให้ผู้คนในเมืองนี้ขบขันพร้อมกับแสยะยิ้มมุมปากขึ้นมาอย่างเย้ยหยันแล้วจึงกล่าวขึ้นมาอีกครั้ง ข้าขอแนะนำว่าหากเจ้าคิดที่จะเปลี่ยนใจตอนนี้ก็นับว่ายังไม่สายเกินไปเพราะหากเจ้าออกไปแสดงปาหี่อย่างที่ข้ากล่าวอาจทำให้ชื่อเสียงตระกูลอันดับหนึ่งภายในเมืองแสงอรุณนั้นต้องมัวหมองถึงแม้จะกล่าวออกมาเหมือนต้องการให้คำแนะนำเพื่อหาทางลงให้แก่นายน้อยจูเยเว่ไม่ให้ขายหน้าไปมากกว่านี้แต่น้ำเสียงที่กล่าวออกมานั้นผู้คนที่รับชมอยู่ต่างทราบได้ทันทีว่าเพียงต้องการทำให้อับอาย หลังจากหลี่ฟางซิ่นได้ยินสิ่งที่นายน้อยชิวอี้เหวินกล่าวออกมาก็เริ่มย่นคิ้วเรียวเข้าหากันเพราะรู้สึกว่าเขาจะล้ำเส้นเกินไปตัวนางจึงคิดกล่าวบางสิ่งออกมา แต่จูเยเว่ที่กำลังเดินไปยังแท่นหินกลับหยุดฝีเท้าลงพร้อมหันหลังกลับมาจ้องมองไปยังนายน้อยชิวอี้เหวินผู้เอ่ยประโยคเมื่อครู่ด้วยสายตาที่เฉียบคมต่างจากยามปกติ จะเป็นเรื่องน่าขบขันหรือไม่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องกังวลใจแทนข้าแม้แต่น้อยแม้จูเยเว่ไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวกับนายน้อยตระกูลชิวผู้นี้แต่การที่กล้าต่อว่าตนต่อหน้าผู้คนมากมายเพื่อให้อับอายหากเพียงครั้งเดียวเขาอาจมองข้ามไปได้แต่กลับทำเป็นครั้งที่สองจึงได้กล่าวบางสิ่งขึ้นมา แต่หากผู้ที่เจ้ากล่าวว่าเป็นเพียงตัวตลกกลับมีพรสวรรค์ที่เหนือกว่าตัวเจ้าเองมิใช่ว่ามันจะน่าขบขันยิ่งกว่าหรือฮ่าฮ่าฮ่าเป็นข้าที่มีพรสวรรค์ต่ำกว่าเจ้าช่างเป็นคนอารมณ์ขันกอว่าที่ข้าคิดเอาไว้ชิวอี้เหวินหัวเราะออกมาคล้ายสิ่งที่นายน้อยจูเยเว่ได้กล่าวออกมาเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ เสียงของฝูงชนที่ได้ยินคำสนทนาทั้งสองเริ่มดังขึ้น นายน้อยจูเยเว่ช่างไม่ละอายแม้แต่น้อยที่กล้ากล่าววาจาเช่นนั้นออกมา หากต้องการเปรียบเทียบด้านความต่ำทรามคงไม่มีใครในเมืองนี้สู้ได้อย่างแน่นอนแต่หากต้องการเปรียบเทียบพรสวรรค์กับนายน้อยชิวอี้เหวินนายน้อยจูเยเว่ไม่ต้องการให้ตนเองหลงเหลือใบหน้าเอาไว้บ้างหรืออย่างไร เจ้าคิดว่าน้อยนายผู้นั้นยังคงเหลือใบหน้าภายในเมืองแห่งนี้หรือยังไงกัน เมื่อชิวอี้เหวินได้ยินฝูงชนต่างเห็นด้วยกับตนมันจึงจ้องมองไปยังจูเยเว่พร้อมคลี่ยิ้มเย้ยออกมา แต่จูเยเว่ยังคงนิ่งเฉยพร้อมกล่าวออกมาอีกครั้ง ในเมื่อเจ้ามั่นใจถึงเพียงนั้นเช่นนั้นเจ้าคงไม่ปฏิเสธที่จะเดิมพันกับข้าเดิมพันฮ่าฮ่าฮ่าชิวอีเหวินหัวเราะดังขึ้นมาราวกับได้ฟังเรื่องตลกเจ้าไม่ได้ยินที่ฝูงชนกล่าวหรืออย่างไรกันหากต้องการแข่งขันกับข้าคงมีแต่เรื่องความเลวทรามเท่านั้นที่เจ้าจะชนะแต่มันยังคงสงสัยว่านายน้อยผู้นี้ต้องการเดิมพันสิ่งใดจึงกล่าวถามกลับไป แล้วเจ้าต้องการเดิมพันสิ่งใด